อยากประกอบ Computer เอง อยากถอดอะไรเองนะครับ ซอฟต์แวร์แต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ อยากจะถอดออกมาแล้วเอ๊ะมันต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมีเคล็ดลับมาบอก เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ Let's go
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ได้รับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผมมิสเตอร์ PK ในรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับ ICT หรือว่าเคล็ดลับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ครับวันนี้นะครับรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับนะครับ จะพาทุกท่านมาดูวิธีการนะครับ แกะหรือว่าวิธีการ รื้อนะครับเคสนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีโครงการก็คือว่าผมจะเอาภายในของเครื่องนี้นะครับ ไปใส่ไอ้คูแมนที่ผมได้ทำการรีวิวไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าใส่แล้วจะมีความสวยงามขนาดไหนใส่แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดนะครับ อะไรแต่ละชิ้นนะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์แต่ ฮาร์ดแวร์แต่ละชิ้นไม่ใช่ซอฟต์แวร์สิฮาร์ดแวร์แต่ละชิ้นนะครับของเครื่องนี้ว่าถอดยังไงมีวิธีการถอดยังไงสายอะไรยังไงเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับไปเลยครับ let's go
Let's go.
โอเคครับ ในเรื่องของการถอดนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราต้องมาดูที่ตัวสายนะครับ เคล็ดลับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดแจงไอ้ตัวเครื่องผมก่อนนะครับ ซึ่ง ผมเตรียมการที่จะทำการ เปลี่ยนเคสพอดีนะครับ ก็เลยเอามาจัดการให้มันเสร็จๆไปนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นเคล็ดลับให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาดูที่สายของ power supply นะครับ ให้เราทำการถอดสายออกทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เอามา เชื่อมต่อกับตัวเมนบอร์ดนะครับ หรือว่าสายที่ออกมาจากตัว power supply นะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ถอดออกให้หมดนะครับ ให้มันเหลือแต่ตัว เคสอย่างเดียวนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาทำการถอดตัว power supply ออกนะครับ power supply ก็คือตัว จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ของผมก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็ถอดออก นี่ครับตัว power supply เราก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอด power supply ออกแล้วนะครับ ครับตัวนี้เป็นของ Walker นะครับ Walker อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดนะครับ power supply ออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่สายไฟที่ทำการเชื่อมต่อนะครับ กับตัวเคสนะครับว่ามีสายไฟตัวไหนนะครับ ที่เชื่อมต่อกับ เมนบอร์ดบ้างนะครับ ให้เราถอดออกให้หมดนะครับ เลยนะครับ ถอดออกให้หมดนะครับ ก่อนถอดนะครับ ให้เราทำการถ่ายภาพไว้หรือว่าจำไว้ดีๆนะครับ ว่า เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ สายพวกนี้เสียบอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะมี ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น power switch นะครับ แล้วก็มี power red นะครับ แล้วก็ power red บวก power red ลบนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของ reset switch แล้วก็ hard disk left นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับจำไว้ดีๆนะครับเผื่อเราจะเอาตัวเคสตัวใหม่นะครับ มาเปลี่ยนจะได้จำได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายที่สัญญาณเสียงเวลา เครื่องทำงานนะครับ ก็จะดังติ๊ดนะครับ ก็คือเป็น speaker นั่นเองนะครับ ต่อมาก็ทำการถอดน็อตทีละตัวครับ เมื่อเราทำการถอดน็อตนะครับ ที่ยึดกับระหว่างตัวโครงกับตัวเมนบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเมนบอร์ดออกมาประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้ออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการนำไปทำความสะอาดนะครับ หรือใช้เครื่องเป่าอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ถอดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่เคสตัวใหม่ นะครับ ให้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับในเรื่องของการถอดนะครับ ส่วนพวกฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆนะครับ เราก็ ถอดออกแล้วเอาไปวางไว้นะครับ ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมีความเปราะบางนะครับ อาจจะทำให้ฮาร์ดดิสก์หรือว่าข้อมูลของเราที่อยู่ในรูปฮาร์ดดิสก์เนี่ย ได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ นี่ก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวที่เราจะทำการ เอาไป เปลี่ยนใส่กับเคสตัวใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเมนบอร์ดพร้อมกับแรม นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เอาไว้เก็บข้อมูลหรือว่าเป็นตัว boot Windows นั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับตัว power supply นะครับก็คือตัวที่เราได้ทำการถอดออกตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้รุ่นนี้อาจจะใช้รุ่นเก่ารุ่น ที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบ รุ่นสีขาวรุ่นเก่าๆนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็อยู่ที่550วัตต์นะครับ รุ่นของ Oker นะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในเรื่องของการถอดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่กันเลยนะครับว่า เราถอดออกแล้วนะครับเราจะใส่คืนกับเคสตัวใหม่ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กด Like กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.